มาตามกันต่อครับในยกที่3ครับคู่รองครับในช่วงที่2ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แดงปฏักเอก ซินบีมวยไทยน้ำเงินทางด้านของสิงห์อุดรกอซอยตันครับ ตามเกมยกที่3กันต่อครับ
ราคาเสมอนะครับราคาเสมอแดงเสมอเงินครับแต่ว่าเรทแรกๆออกมาก็ไม่ได้มีอะไรนะก็อยู่ที่ใครต่อรองครับแต่ตอนนี้ยกที่3ราคาเสมอครับ ดูไปด้วยกันครับแฟนมวยรักใครชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์ครับคลิปนี้ขอ10ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับไปเวทีถ่ายมาฝากครับ บรรยากาศเสียงเฮเสียงเชียร์ในเวทีเจอกันเหมือนเดิมครับแล้วก็ตีเข่าขวาเสียบเข่าขวาคืนเสียบเข่าซ้ายไป คนละดอกคนละดอกค่อยๆลัดค่อยๆเลาะค่อยๆไล่แขนครับเสียบเข่ามาครับมีศอกพยายามจะตามไปครับ แดงนี้เป็นคนสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายได้ครับวงนอกก็ได้วงในก็ดีครับ เดี๋ยวมาดูครับตอนนี้เหมือนจะเดินเข้าหาก่อนแล้วก็มีเสียบเข่าซ้าย ฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุดรกอซอยตันครับ ก็เป็นเจ้าสิงห์อุดรคนเก่าคนเดิมเลยครับ นักชกจากโคราชซ้อมที่ค่ายมวยกอล์ฟ8 ริ้ว ไฟล่าสุดนี่มันจะแพ้ปฏักเอกมานี่แหละครับ ที่เวทีมวยทูปะเตมีครับสนามมวยกองทัพอากาศครับ ตีเข่าขวาเอา ตีขวาคืนเสียบขวาไป กรรมการกดแยกครับถือว่าชิงเกมวงในกันสนุกเลยนะครับราคาเสมอครับราคาเสมอ น้ำเงินถอยหลังเตะขวาครับคนละดอกครับเสียบเข่าขวาตีเข่าขวาคืนไล่แขนมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ตีตีซ้าย ตีขวา ค่อยๆเคาะกันอยู่ครับยังไม่มีอะไรมากครับถือว่ายังทันกันครับ ตรงนี้ดูน้ำเงินได้ใหญ่นะครับ ถีบสวยเอามาติลา แดงเดินสาดขวาขวาคืนครับวางขวาน้ำเงินเตะเข้านะ แล้วก็วงในเสียบเข่าซ้ายโอ้ยตรงนี้ไม่โดนครับตีซ้ายสวยครับตีแล้วขาแตกขึ้นข้ามตีได้ครับ ไม่ธรรมดาครับ สิงห์อุดรก่อซอยตันครับ กับปฏักเอก ซินบีมวยไทย โอ้ยศอกตีเข่าซ้ายขึ้นไป ตีขวาปฏักเอก สิงห์อุดรว่าจังไหนสิงห์อุดรไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับวงในปฏักเอกดูดีนะครับ ดูวงในเหมือนจะดูดีครับล็อกอยู่ครับ แล้วก็น้ำเงินถอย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 เฮ็ดหยังโดนเข่าครับโอ้โห ตีเข่าอีกแต่ว่าโอ้โหลูกนี้จับทุ่มได้ กรรมการนี่เริ่มลงคะแนนแล้วครับยกนี้เห็นเขียนไวๆแล้วนึง มาครับ มวยถอยหรือมวยเดินครับนี่เป็นเพียงยกที่3เท่านั้นราคาเสมอนะครับตีเข่าขวา เบียดเบียดตีซ้ายตีขวาคืนตีขวาไปเอ้าเสียบไปตีขวาดอกสุดท้ายก่อนสั่งลา
หมดยกที่3ครับ
โอ้ก็ใช้ได้นะครับ
มาตามกันต่อครับในยกที่ 4 ครับคู่รอง
อยู่แดง 5-4 ครับ
ช่วงที่ 2 ครับ
อยู่แดง 5-4 นะครับอยู่แดง 5-4 ครับ
ในพลังใหม่ครับแดงปฏักเอกน้ำเงินสิงห์อุดรครับ
อยู่แดง 5-4 ครับ ราคาเสียบไปครับ
ยกที่ 4 กันต่อครับ
ตีครับดูแดงเดินดูดีแล้วก็วงในไล่แขนดูดีครับนี่ครับ ดูดีกว่าครับเกมวงในเกมวงนอกก็ไม่ได้ชิงเท่าไหร่เพราะว่าแดงเดินเข้าหาติดๆครับเพราะฉะนั้นเราอย่าหวังที่จะได้ชิงวงนอกครับ อยู่แดง 5-4 ครับ เสียบเข่าซ้ายสวยสิงห์อุดร ปฏักเอกปฏักเอกปฏักเอก ตีแม่โอ้ไม่ได้ครับตีขวาครับแต่ว่าก็ได้ทอนขึ้นมาเหมือนกัน เปิดเสียบตีขวา ตีขวาเอาแล้วครับวงในตีตัวเดียวหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ น้ำเงินดูท่าจะลำบากครับเมื่อกี้มีฟ้องกรรมการด้วยครับทำไม ต่อยดีไม่ได้ต้องฟ้องกรรมการครับมาครับ ต้องเถียงด้วยแข้งนี่ครับมันถึงจะถูกต้องครับ เถียงด้วยอาวุธครับไม่ต้องเถียงด้วยปากครับไปครับเสียบเข่าซ้าย เอาตี ราคาอยู่แดง 2-1 ครับขยับห่างครับ เสียบมาครับเสียบขวาสวยครับสิงห์อุดรปฏักเอกโอ้ยล้มครับ ทีมงานน้ำเงินนี่พอใจครับบอกไม่สนราคาไม่สนราคาไม่สน ไม่ได้สนดอกราคาน่ะเป็นต้อโลด ตีเข่าขวาตีเข่าขวาคืนครับ ตัวละดอกไปหักคอลงมาตีขวาตีขวาเนี่ยครับเกมวงในครับ พลาดอยู่ที่วงในเลยครับ อยู่แดง 4-1 ครับ วงในน้ำเงินไม่ตีสู้เท่าไหร่ครับ ดูครับไล่แขนมาตีขวาครับ โอ้ ก็ ถือว่าเดินติดได้ดีนะครับแล้วสิงห์อุดรแกจะทำยังไงครับเพราะว่าเกมวงในแกไม่ยอมตีครับ ตีขวานะครับวงในไล่แขนมาไล่แขนมาแล้วก็ตีขวาตีขวาตีขวาโอ้ย อยู่แดง 10-1 ครับตีตัวเดียวครับวงใน โอ้ยสิงห์อุดร แล้วยังจะไปมั่นใจอะไรอีกครับแพ้แบบนี้ ไม่น่าถอยนะครับน่าจะลองวัดลองสู้ไปเลยครับแต่ว่านี่เจ้าตัวไม่รู้ว่าวางแผนยังไงนะครับ ก็มั่นใจเกมวงนอกตัวเองหรือเปล่าครับถอยออกมาถอยออกมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรครับโดนเขาไล่เบียดตีวงในอยู่ตัวเดียว โอ้โหเดี๋ยวปล่อยดูบรรยากาศไปเลยครับแบบนี้ครับ อยู่แดงแพงครับ
หมดยกที่4 มาตามกันต่อครับในยกที่5ครับยกสุดท้ายครับคู่รองช่วงที่2ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แดงปฏักเอกน้ำเงินสิงห์อุดรครับ ตามเกมยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ
เอาครับเริ่มจะตีสู้นะยกที่5นะแต่ว่าสายเกินไปหรือเปล่าครับโอ้แดงเดินติดดีมากเลยวันนี้ ดูครับไล่แขนโอ้ยตีขวานะครับหมดจดครับ โอ้ เอาครับมาเอาสิงห์อุดรสู้หน่อย ตีหน่อยตีขวาสิงห์อุดรเริ่มตีขวาครับนี่ครับทำไมไม่ตีอย่างนี้ตั้งแต่ยก4เอา ผมก็คิดได้ที ตีเข่าขวาไปสิงห์อุดร แล้วก็ตีครับ นี่ร้อยราคาดันช่วยหรือเปล่าครับ แดง 5-1 ครับโอ้จาก20นะครับ แต่ผมว่าไม่มีอะไรนะเพราะว่าถ้ามันเร่งยกแบบนี้มันไม่ทันจริงๆครับมันไม่ทันนะเพราะเขาก็โต้อยู่แต่ว่าถ้าคุณตีอย่างนี้แต่ยก4มันน่าจะมีลุ้นกว่านี้ครับแต่นี่คุณปล่อยให้เขาตีอยู่ตัวเดียวครับไม่รู้คิดอะไรครับ ดูครับ แดงมันก็เดินตลอดครับประเด็นเลยเดินตลอดเลยไม่ได้มีจุดบกพร่องอะไรให้เห็นเลยอาจจะอาวุธไม่ได้สวยงามครับแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเขาเดินนี่แหละครับเขาแข็งแกร่งครับแล้วเขามั่นใจในอาวุธตัวเองครับตอนนี้สิงห์อุดรน่าจะรู้แล้วครับ แพงครับอยู่แดงแพงครับ กลับมาแพงแล้วครับ กลับมาแดงแพงแล้วครับ ก็ดูไปด้วยกันครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ รอดูตอนชูมือเลยนะครับ
ได้เสียกับมวย จะนำหน้าไปไหน โดนโต้ รอซอยตัน วางแข้งขวาเข้ามาแล้ว ตีขวาออกไปสิงห์ตีขวาเอกโต้มา เชียร์กับเรียกครับตอนนี้นะครับจากตอนนี้บวกแล้วครับ จาก ชิดได้ 35 วินาทีของยกที่5น่าจะมีปัญหาสมบูรณ์ครับผมขาดลอยครับผม โดนว่าได้มัดโซ่ เชียร์กันมันจริงๆครับต้องยอมเลย แค่เชียร์กับมวยวันนี้ครับ มีคน อีกสัก
ก็หมดยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ เวลากรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ คู่รองในช่วงที่2ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แดงปฏักเอกน้ำเงินสิงห์อุดรครับ กรรมการเดินรวบรวมคะแนนครับเก็บคะแนนใบที่3ครับใบสุดท้ายครับแล้วก็หันไปทางด้าน มุมแดงครับเป็นปฏักเอก ซินบีมวยไทยครับเอาชนะคะแนนเจ้าสิงห์อุดรกอซอยตันไปครับ
ผลการแข่งขัน
คู่รองช่วงที่2ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
ปฏักเอกซินบีมวยไทย นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน